สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่สนใจมาเล่น Wuthering Waves ในปี 2025 ด้วยนะครับ ผม Xezy และคลิปนี้ผมจะช่วยให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจระบบต่างๆของเกมเกมนี้ โดยระบบทั้งหมดที่ผมจะมาพูดในคลิปเนี่ยก็อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม พอเป็นเกมกาชาเรื่องแรกที่หลายๆ คนสนใจก็ต้องเป็นระบบกาชา Wuthering Waves จะมีสกุลเงินที่ใช้เปิดกาชา 3 อย่างด้วยกัน คือลูกแก้วทอง เศษดาบ และลูกแก้วฟ้า ซึ่งใช้เปิดตู้ที่แตกต่างกันออกไป เริ่มจากตู้ตัวละครจำกัดเวลา ตู้จำกัดเวลา และตู้ถาวร ตู้กาชาเกมนี้ทุกตู้จะการันตี 5 ดาวใน 80 roll แต่จะมีสิ่งที่เรียกว่า Soft Pity ซึ่งจะเพิ่มโอกาสได้รับตัวละครหรืออาวุธระดับ 5 ดาวหลัง roll ที่ 65 ขึ้นไป พูดง่ายๆก็คือเราจะได้ตัวละคร 5 ดาวแถวๆ roll ที่ 70 นั่นแหละครับ ขอพูดถึงตู้ตัวละครจำกัดเวลาเพิ่มนิดนึง ในตู้เนี้ยพอเราได้รับตัวละครระดับ 5 ดาวมา มันจะมีโอกาส 50%ที่จะเป็นตัวละครจากตู้ถาวร หรือที่วงการเกมกาชาเขาเรียกกันว่าหลุด rate นั่นแหละ ซึ่งมันหลุด rate การได้รับตัวละคร 5 ดาวครั้งต่อไปจะการันตีตัวหน้าตู้แน่นอน แต่ตู้อาวุธเนี่ยจะไม่มีการหลุด rate นะครับ พูดง่ายก็คือกดเจอ 5 ดาวปุ๊บก็จะเป็นอาวุธหน้าตู้แน่นอน บอกเลยว่าดีจัดๆซึ่งการนับ roll ที่เราสุ่มไปแล้ว แล้วก็การันตีตัวละครหน้าตู้เนี่ยเราสามารถเก็บข้ามตู้ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ควรจะมีตู้มือใหม่ที่ใช้ลูกแก้วฟ้าสุ่ม และตู้เลือก 5 ดาวที่ใช้ตั๋วในกล่องจดหมายเลือก ตรงเนี้ยผมแนะนำให้สุ่มตู้มือใหม่จนได้ 5 ดาวก่อนค่อยเลือกนะครับ โดยคู่ตัวละครที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ก็คืออังโกะและเวอรีนาถ้าคุณได้ตัวใดตัวหนึ่งใน 2 ตัวนี้เนี่ยให้ใช้บัตรเลือกตัวที่ขาด แต่ถ้าไม่ได้ทั้งคู่เลยให้เลือกเวอรีนามาเพราะน้องเป็นตัว heal ที่ใช้ดีมากๆครับผม ในส่วนของ gameplay ผมขอเริ่มที่พวก UI บนหน้าจอก่อน ฝั่งขวาล่างจะมีปุ่ม 5 ปุ่ม ซึ่งปุ่มแรกจะเป็นปุ่มล็อกเป้า ซึ่งช่วยให้เราเลือกที่จะตีมอนได้ง่ายขึ้น ถัดมาเป็นปุ่ม Utility ซึ่งมีหลากหลายอย่าง เลือกเปลี่ยนได้โดยการกดแถบค้าง หรือถ้าในมือถือให้กดปุ่มนี้ค้างไว้ ใน Combat เนี่ยเราไม่ค่อยใช้ปุ่มนี้มากนัก ส่วนมากใช้ตอนสำรวจ map มากกว่า ถัดมาเป็นสกิลของตัวละคร หรือที่ในเกมนี้เรียกว่า Resonance Skill ถัดมาจะเป็นสกิล Echo ซึ่งจะเปลี่ยนไปตาม Echo ที่เราใส่ในช่อง Active Echo พูดง่ายๆคือตัวละคร 1 ตัวจะสามารถมีสกิล Echo ได้แค่ 1 สกิลเท่านั้น และสุดท้ายคือสกิล Ultimate หรือที่ในเกมนี้เรียกว่า Resonance Liberation ตรงกลางของหน้าจอจะมีหลอดข้างบนเลือดเรียกว่าหลอด Forte ที่เป็นสกิลเฉพาะของแต่ละตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้เกจตรงนี้แตกต่างกันออกไป บางตัวอาจจะเป็นการเปลี่ยน moveset เก็บ stack อะไรสักอย่าง หรือจะเป็น skill check แบบของซานหัวก็มี ซึ่งไอเกจตรงนี้แหละครับที่ทำให้ Wuthering Waves เป็นเกมที่มีความหลากหลายในด้าน combat มากๆ ด้านซ้ายของ Forte Gauge เนี่ยจะมีวงกลมอีกอันนึง ซึ่งเราเรียกว่า Concerto Gauge เมื่อเกจตรงนี้เต็มการสลับตัวครั้งต่อไปจะ trigger skill Intro ของตัวละครที่เข้ามาในสนาม และ trigger Outro ของตัวละครที่สลับออกไป ตัว Concerto Gauge เนี่ยจะมีพลังงานที่ชื่อว่า Concerto Energy ซึ่งจะหาได้จากการโจมตีการใช้ท่าไม้ตายหรือการหลบ ในเรื่องของ Combat ยังไม่หมด เรามาดู Combat ที่มันเกี่ยวกับมอนบ้างดีกว่า Vibration Strength คือเกจสีขาวที่อยู่ใต้หลอดเลือดมอน ถ้าเราลดเกจนี้จนหมดมอนจะเข้าสู่สถานะ Immobilize หรือที่เรียกง่ายๆว่ามอนล้มทำให้เราสามารถซัดมอนได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องหลบ ซึ่งวิธีลดเกจนี้มี 3 วิธีหลักได้แก่การโจมตีทั่วไป ซึ่งจะลดเกจขาวมอนสเกลตาม damage ที่โดนมอน พูดง่ายคือยิ่ง damage แรงยิ่งลดเกจขาวได้เยอะนั่นแหละ ต่อมาคือการ parry อันนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อมอนใช้ท่าบางท่าที่มีวงสีเหลืองขึ้นมา หากเรากดโจมตีที่ตรงจังหวะจะเป็นการโจมตีสวนกลับ ซึ่งวิธีนี้ลดเกจขาวมอนได้เยอะมาก สุดท้ายคือการใช้ อินโทร อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ อินโทร เข้ามาโดนมอนก็สามารถลดเกจขาวจำนวนมากได้แล้ว เรื่องระบบตัวละครผมขอเริ่มที่ Combat Role ซึ่งตัวละครในเกมนี้จะถูกแบ่งตาม role ที่บ่งบอกบทบาทของตัวละครนั้นๆ เช่น Main Damage Dealer ที่เป็นตัว Damage Support and Healer ที่เป็นตัว Heal และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่ง role ตรงนี้จะไปสำคัญในเรื่องการจัดทีมให้สมดุล ซึ่งเราจะยังไม่คุยกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถดูได้ที่ตัว i มุมขวาบนเลย ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องระบบธาตุกันบ้างดีกว่า ระบบธาตุในเกมนี้ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ มอนแต่ละตัวจะมีต้านธาตุ การที่เราเอาธาตุที่มอนต้านไปตีมอนตัวนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เราตีได้เบาลง ถัดมาเป็นระบบ skill ซึ่งแบ่งได้ 3 ส่วนหลักๆก็คือ skill ตัวละคร ซึ่งเป็นความสามารถของตัวละครนั้นๆ Inherent Skill เป็น passive เพิ่มเติมที่สามารถปลดล็อกได้หลังอัพเลเวลถึงขั้นที่กำหนด และสุดท้าย Minor Forte ที่เมื่อปลดล็อกจะได้ stat มาเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill เหล่านี้ที่แตกต่างกันออกไป ระบบ Echo พูดง่ายมันก็คืออุปกรณ์สวมใส่ในเกม RPG เกมอื่นๆ เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น ซึ่ง Echo แต่ละตัวเนี่ยจะมีค่า cost ซึ่งเลขตัวนี้จะเป็นตัวบอกระดับของ Echo ตัวนั้นๆ แต่ละตัวละครจะสามารถใส่ Echo ได้ 5 ช่อง และช่องบนสุดจะเป็น Active Echo หรือ Echo ที่สามารถกดใช้ skill ได้ แต่ตัวเกมจะมีระบบ Cost Limit เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นใส่ Echo Cost สูงๆทุกช่องได้ เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับตัวละครคือ Sequence Node มันก็คือการเปิดกาชาเอาตัวซ้ำมาอัพนั่นแหละครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถใช้เงิน <coughs> หมายถึงเพชรที่ดองมาเปิดตัวซ้ำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกขั้น หรือจะเก็บปะการังรุ้งมาแลกก็ได้นะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าตัวละครเปล่าๆไม่มี Sequence Node เนี่ยก็สามารถจบคอนเทนต์ต่างๆได้สบายแล้ว ถ้าอยากปลดเพิ่มอันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณ แรงอวย และการวางแผนการเปิดกาชาของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับ สำหรับระบบเลเวลผมขอเริ่มที่ Level ID หรือ Union Level Level ตรงนี้เมื่อเพิ่มขึ้นจะปลดล็อก dungeon ระดับสูงขึ้น และเป็นเงื่อนไขในการอัพขั้น Solaris 3 Phase ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าเวลโลก โดยทุกๆ 10 Union Level จะเพิ่ม 1 Level โลก และที่ Union Level 20 40 และ 60 จะมี quest เลื่อนเลเวลโลกมาให้ ตรงนี้เราต้องไปทำนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามอนที่อยู่ในระดับโลกของเรามันโหดเกินไป ก็สามารถลดระดับโลกลงมาได้ ซึ่งสามารถทำได้ทุกๆ 12 ชั่วโมง ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับ เพราะรางวัลที่เราได้มันก็จะลดลงมาด้วย ระบบ Echo เนี่ยผมพูดเกริ่นไว้ในเรื่องระบบตัวละครแล้วนิดนึง แต่ทีเนี้ยเราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมกันครับว่ารายละเอียดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่อง cost ซึ่งจะบอกระดับความโหดของ Echo ตัวนั้นๆ cost 1 หรือพวกกีกี้ตามทาง cost 3 เป็น monster ระดับสูง และ cost 4 จะเป็นพวกบอส Echo 1 ชิ้นจะประกอบด้วยออฟหลัก ออฟรอง และก็เซต โดยออฟหลักเนี่ยจะมีแตกต่างกันออกไปตามระดับของ cost ยกตัวอย่างเช่น cost 4 ก็จะเป็นพวก cri rate cri damage cost 3 จะเป็น damage ธาตุ แล้วก็ cost 1 ก็จะเป็นพวก option ทั่วไป เช่น Attack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ในส่วนของออฟหลักแถวที่2เนี่ยจะ fix มาเลยนะครับว่าเป็นอะไร คอร์ส3และคอร์ส4จะเป็น Attack Flat เสมอ และคอร์ส1จะเป็น HP Flat เสมอ ตรงนี้ไม่สามารถฟาร์มหา Attack Flat ล้วนได้นะครับสำหรับเรื่องออฟรองจะแตกต่างจากออฟหลักพอสมควร เพราะไม่ว่าจะเป็นคอร์ส4คอร์ส3หรือคอร์ส1ก็มีโอกาสเจอออฟรองที่เหมือนกันทุกคอร์ส เรื่องสุดท้ายของ Echo ก็คือเรื่องเซตหรือ Sonata Effect โดยจะเกิดขึ้นเมื่อเราใส่ Echo เซตเดียวกันครบ 2 และ 5 ชิ้น ตรงนี้แนะนำให้ใส่ 5 ทุกกรณีนะ เพราะว่า buff แรงขึ้นเยอะมาก ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะใช้ Echo ต่างกันไปตามจุดประสงค์ของตัวละครนั้นๆ เช่นทำ damage buff ให้เพื่อนตัวต่อไป หรือ buff damage ให้เพื่อนทั้งทีมเมื่อมีการ heal ถ้าอยากรู้ว่าตัวละครตัวไหนใส่เซตอะไรก็สามารถหาดูได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเลยนะครับ ถ้าเรามองว่า Echo มันเหมือนโปเกมอน งั้นระบบนี้ก็คงเหมือนโปเกเด็กแหละครับ ระบบที่ว่าเนี่ยก็คือ Data Bank ซึ่งบอกเลยนะครับว่าระบบนี้มีความสำคัญมากๆกับการฟาร์ม Echo ของเรา โดยวิธีการอัพ Data Bank เนี่ยก็คือการจับ Echo ตัวใหม่ หรือตัวเดิมแต่ในระดับที่หายากขึ้น ของรางวัลที่เราจะได้จากการอัพเลเวล Data Bank ก็จะมีตั้งแต่เปอร์เซ็นต์การ drop Echo ที่สูงขึ้น ระดับของ Echo ที่สูงขึ้น Cost Limit ที่จะช่วยทำให้เราสามารถใส่ Echo ที่ดีขึ้นให้กับตัวละครของเราได้ เพชรสุ่มกาชา แล้วก็พวกทรัพยากรอื่นๆ จะเห็นว่ารางวัลของการอัพขั้น Data Bank เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็สำคัญทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนควรจะโฟกัสนะครับ เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับ Data Bank ก็คือ Data Merge มันก็คือระบบที่ทำให้เราสามารถเอา Echo ห่วยๆมาย่อยเป็น Echo ตัวใหม่ได้ในอัตราส่วน 5 ต่อ 1 สำหรับผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำให้รีบมาย่อยนะครับ รอสักประมาณ Data Bank เวล 19 ให้มีโอกาสได้ Echo สีทองเยอะๆก่อน ค่อยมาย่อยทีเดียวนะ ถ้าเราคุยกันเรื่องการฟาร์มใน Wuthering Waves มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือการฟาร์มโดยใช้พลังงาน กับการวิ่งตี Echo ในโลก ขอเริ่มจากอันที่มัน basic basic อย่างการฟาร์มโดยใช้พลังงานก่อนดีกว่า ก้อนพลังงานใน Wuthering Waves เนี่ยจะมีหน่วยเรียกว่า Wave Plate ซึ่งจะตันอยู่ที่ 240 หน่วย แล้วก็รี 1 หน่วยทุกๆ 6 นาที แปลว่าวันวันหนึ่งมันก็จะรีได้เต็มพอดีนะครับ และไอ้ก้อนพลังงานที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็สามารถทำได้หลายอย่างเหลือเกินนะครับ ทั้งฟาร์มของเลื่อนขั้นตัวละครเลื่อนขั้นอาวุธ อัพ skill ต่างๆ นานา ซึ่งถ้าถามว่าเวลไหนควรใช้ฟาร์มอะไรเนี่ยมันอธิบายนานมากๆ ซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้ผมมีแผนที่จะทำในอนาคตนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ อีกข้อหนึ่งก็คือการวิ่งฟาร์ม Echo บนโลกนะครับ ซึ่ง Echo แต่ละตัวจะมีจุดเกิดที่ตายตัว แล้วเมื่อเราฟาร์มไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดใหม่ในทุกๆวัน โดยเกมนี้รีวันตอนตี 3เวลาไทยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ Echo Cost 4 จะการันตี drop ให้ทุกๆ 2 ตัว และ Echo Cost 3 จะการันตี drop ให้ทุกๆ 4 ตัว อันนี้เผื่อใครที่อยากใช้เทคนิคการันตี Echo ตัวที่เราต้องการก็สามารถเลี้ยงการันตีได้นะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงสำหรับสายจริงจัง gaming นะครับเว็บ QiQi Notebook เนี่ยมันจะมี route การฟาร์ม Echo แต่ละเซตอยู่เนาะถ้าเราสนใจเซตไหนเนี่ยก็สามารถลอง search ดูได้นะครับน่าจะมีคนทำ route ไว้แล้วเราก็วิ่งฟาร์มตามนั้นได้เลยเนาะลิงก์เว็บผมจะแปะไว้ใน description นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้กันดูได้นะ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วอย่าง Endgame Content โดยปัจจุบัน patch 2.0 มี 2 อย่างด้วยกัน ก็คือหอ Tower of Adversity และก็ Hologram ฟังดูอาจจะน้อยนะครับ แต่อีเวนต์เกมเนี้ยบางอีเวนต์ก็ยากยากจนเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ end game เลยก็ว่าได้ละครับ กลับมาพูดถึงคอนเทนต์ที่มีในเกมโดยไม่ต้องรออีเวนต์กันก่อน อย่าง Tower of Adversity ที่เรียกกันว่า TOA คอนเทนต์หอคอยที่จะให้เราเก็บดาวโดยจะมีรอบรีทุกๆ 14 วัน และถ้าเล่นดาวครบเนี่ยจะได้ 700 เพชร ตรงนี้แรกๆอาจจะยากหน่อย แต่พอตัวละครพร้อม Echo พร้อมก็จะผ่านชิวๆเองครับ ต่อมาคือโฮโลแกรม อันเนี้ยบอกเลยว่านรกของจริง โฮโลแกรมจะเป็น end game content ที่ไม่มีการรีรอบ ก็คือเล่นผ่านแล้วผ่านเลย ซึ่งโฮโลแกรมเนี่ยมันก็คือการที่ตัวเกมเอาบอสมาเพิ่ม moveset ใหม่ๆ เพิ่ม damage และความถึกให้กับมันทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะต้องคอยหาช่องโจมตีและหลบไปพร้อมๆกัน บอกเลยว่ายากสุดๆเลยครับ เพื่อนๆลองเล่นระดับแรกๆอาจจะดูชิวๆไม่เท่าไหร่ แต่พอเริ่มขึ้นเวล 70 80 90 แล้วบอกเลยว่าหืดขึ้นคอแน่ๆครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์มือใหม่อัปเดตปี 2025 ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยล่ะครับ ก่อนไปผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยว่าตอนนี้ช่องเรามีระบบ Membership แล้ว ถ้าอยากสนับสนุนผมเนี่ยเริ่มต้นที่ 20 บาทเท่านั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ